นาซาเผยภาพที่ยาน Parker Solar Probe บันทึกไว้ได้ ขณะที่บินผ่านชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีคลิปของนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ที่องค์การนาซาได้ส่งยานไปสำรวจดวงอาทิตย์ และสามารถเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ได้มากที่สุด เท่าที่มนุษย์เคยทำได้ รายละเอียดรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ หลังจากที่องค์การนาซาได้ประกาศเมื่อไม่กี่วันก่อนว่า ยานสำรวจดวงอาทิตย์ Parker Solar Probe หรือ PSP เดินทางถึงบรรยากาศชั้นนอก หรือชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์แล้วทำให้ยานลำนี้กลายเป็นพาหนะแรกของมนุษยชาติ ที่ประสบความสำเร็จในการแตะดาวฤกษ์ศูนย์กลางของระบบสุริยะได้อย่างแท้จริง ล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพขณะยานบินฝ่ากระแสพลาสมาที่ร้อนแรงของชั้นโคโรนารวมทั้งบินผ่านลำไอพ่นของอนุภาคพลังงานสูงที่เปล่งแสงเจิดจ้า ซึ่งเรียกว่า Pseudostreamers อีกด้วย โดยภาพเหล่านี้บันทึกไว้ได้ในระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 สิงหาคมที่ผ่านมา ขณะที่ยานเหวี่ยงตัวเข้าใกล้ดวงอาทิตย์เป็นรอบที่ 9 อันที่จริงยาน PSP ได้สัมผัสกับบรรยากาศชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ครั้งแรก เป็นเวลาเกือบ 5 ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนของปีนี้แล้ว แต่ข้อมูลที่เดินทางมาจากยานเพิ่งจะถูกส่งมาถึงโลก และเพิ่งได้รับการวิเคราะห์ยืนยันความถูกต้องในรายงานซึ่งลงตีพิมพ์ในวารสาร Physical Review Letters ฉบับล่าสุด ภาพที่บันทึกไว้ด้วยกล้อง WISPR ซึ่งเป็นอุปกรณ์บันทึกภาพชนิดพิเศษที่ติดตั้งบนยานอวกาศ PSP แสดงให้เห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบขณะยานพุ่งไปด้วยความเร็ว 147 กิโลเมตรต่อวินาที โดยเส้นโค้งและเส้นตรงสว่างจ้าที่มองเห็นนั้น คือแถบของ Pseudostreamers หรือพลาสมาและก๊าซมีประจุไฟฟ้า ซึ่งทอดตัวยาวเชื่อมต่อระหว่างขั้วเหนือกับขั้วใต้ของดวงอาทิตย์ ผู้คนบนโลกสามารถมองเห็นสิ่งนี้ได้ระหว่างการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง โดยลำพลาสมาเหล่านี้จะถูกลมสุริยะพัดให้ขยายตัวและเคลื่อนไหว จนดูคล้ายกับเปลวเพลิงที่ล้อมรอบดวงอาทิตย์ ดร.แกรนท์ แทรมเบล ผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์ฮาร์วาร์ด สมิธโซเนียนของสหรัฐระบุว่า เมื่อขยายภาพที่ยาน PSP บันทึกไว้ เราจะสามารถมองเห็นดาวเคราะห์ต่างๆ ในระบบสุริยะชั้นในได้ไกลจนถึงดาวเสาร์ รวมถึงมองเห็นโลกและทางช้างเผือกได้จากภายในชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ด้วย ภารกิจของยานสัมผัสดวงอาทิตย์ในอีก 4 ปีข้างหน้านั้น ยังเหลือการเดินทางเพื่อเหวี่ยงตัวเข้าด้านในของดวงอาทิตย์อีก 15 รอบ โดยจะลดระดับจากบรรยากาศชั้นโคโรนาลงไปถึงพื้นผิวของดาวฤกษ์ที่เรียกว่า Alfvén Critical Surface ซึ่งไม่ใช่พื้นผิวจะเป็นหินแข็ง แต่เป็นขอบเขตที่ความโน้มถ่วงและสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ยังทรงพลังพอที่จะกักเก็บพลาสมาเอาไว้ภายในได้ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก TNN ออนไลน์และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก BBC ไทยและข่าวสดออนไลน์นะครับ และนั่นก็เป็นนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ที่นาซาได้ส่งยานสำรวจดวงอาทิตย์เข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยทำได้ ซึ่งภารกิจสำรวจดวงอาทิตย์ยังไม่จบลงนะครับ คราวหน้าถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้ทางช่องจะนำเสนอข่าวให้รู้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ